อ๋อสวัสดีนะครับ เฮ้อหม้อหม้อไฟเท่จังเลย นี่นะท่านผู้ชม
เดี๋ยวดิเอ็กซ์ เดี๋ยวหลังนี่ก็
เปิดเปิด
เออ
เออ ปกติก็ เคยเห็นแต่หม้ออย่างนี้นะครับ
รุ่นใหม่
หม้อรุ่นใหม่ ลองเอาปิดกระเปิดให้ดู
ลอง สวย
อันนี้หม้อ อันนี้ไปคืน
เก่า
ลองดูก่อนมันจะเป็นยังไงจำเขาละ
อ่า
ติดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ศูนย์
ร้อยครับผม
แค่นี้ไม่มีอะไรครอบเลยเหรอ
มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้เองเหรอล้นๆเออ
ครับผม
เท่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟดูนะ
มันขึ้นแล้วน่ะ
อันนี้มันขึ้นยังไงอ่ะป๋า
เดี๋ยวก็หยุดได้ได้ได้ แสดงว่าขึ้นแล้วมันยังไม่ถึงหน่วยไง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ปุ่มอะไรมันอ่ะ
ผมกดดิเด็กอะไรมั้งระดูเลย เออไม่หนึ่ง
อ่ะ
ได้
มีปุ่มด้วย มีมีบลูทูธด้วยเหรอหรืออะไรนะ
ไอ้พวกพนักงานจดหน่วยครับพี่
อ๋อ ระบบบลูทูธของพนักงานจดหน่วย
หน่วยสบายหน่อย
โอเค อ่า
บางทีแบบมันอยู่ในทุ่งในนาอย่างเงี้ยมันเข้าไปจดไม่ได้
โอ้ไม่ต้องเยอะ
ครับ
บางทีต้องปีนไปสูงๆกันเนี่ย
ใช่มันต้องไปดูหน่วยอันนี้มันลิงก์ได้เลย
อ่า เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาเสียบพัดลมดูกัน อ่า
เหมือนมันใช้เหมือนดิจิดิจิตอลนะนะ
ตอนนี้
ใช่
ครับ อืม โอ้มันมีไฟสีแดงกระพริบมานะเนี่ย
อืม
กระพริบปั๊บ อ่ะ ไฟสีแดงหายไปแล้ว อ่ะ มาแล้ว
มาแล้ว
อ๋อ อันนี้มันน่าจะขึ้นเป็นหน่วย อ้าว ปึ๊บ มันก็ยังศูนย์หมดนะ ตอนนี้ผมเปิดไฟ เปิดพัดลมทิ้งไว้ตัวหนึ่งนะครับ แต่มันไม่มีอะไรวิ่งขึ้นสัก สักขีดเลยอ่ะ ก็อันนี้เป็นหม้ออันนี้ หม้อแบบเก่าเราเรายังจะรู้นะ ถ้าเวลาไฟทำงานมัน ไอตัวนี้มันจะหมุนเนาะไอขีดดำๆครับที่มันเป็น อันนี้เออเออเหมือนเหมือนลูกนี้นะครับ มันจะมีไอไอไอกลมๆหมุนอยู่ แต่ว่าอันนี้ อันนี้มันไม่มีอะไรหมุนเลยนะท่านผู้ชมมีแบตเตอรี่แล้วกดก่อน อ่าไปกดของเขาเล่นอีก
เดี๋ยวค่าไฟขึ้นมา
<laughs> ค่าไฟขึ้นเดือนละห้าพันตายแล้วเสียพัดลมตัวเดียว <laughs> อ่ะมาป่ะ เออ ไม่มี ไม่มีอะไรหมุนเลยนะท่านผู้ชม ดูไม่ออกอะแต่ก็เท่ดีไปอีกแบบนะ ตอนนี้มิเตอร์มันยังไม่หมุนนะท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมเปิดแท่นแท่นกลึงทิ้งไว้ อ่า แต่มาดูหม้อกันตอนนี้เปิดพัดลม ดูดอากาศแล้วก็แท่นกลึงไว้นะครับ ตอนนี้เปิดแท่นกลึงอยู่ เออ เออแต่ว่า ไฟสีแดงจะกระพริบถี่ถี่ขึ้นกว่าเดิมนะท่านผู้ชมนี่นะ นี่นะ อ๋อมีข้อแตกต่างตรงไฟสีแดงมันจะกระพริบถี่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เออถ้าใช้ไฟเยอะตัวนี้จะทำงานเยอะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีเลขอะไรขึ้นนะ เออเท่ดี <laughs> เอาเอาง่ายว่าถ้าเกิดว่าการทำงานใช้ไฟเยอะตัวสีแดงมันจะกระพริบถี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับก็เท่ไปอีกแบบนะท่านผู้ชม เปลี่ยนจากไฟเปลี่ยนจากไอ้ที่หมุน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 เนาะ มาเปลี่ยนเป็นไฟสีแดงนะครับกระพริบ เออสุดยอด อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับไงฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย